สวัสดีครับทุกท่าน พบกัน ค่ำคืนนี้ก็ ห่างหายไปหลายวันนะครับวันนี้ก็เอา สมเด็จนะครับพิมพ์ทรงเจดีย์มาให้ชมนะครับ เนื้อสวยๆนะครับเนื้อสวยๆก็ เอามาแบ่งกันชมครับคนเล่นสมเด็จก็ อย่างที่เรารู้กันแหละครับ เยอะมากนะฮะเยอะมากแตกแขนง แตกแขนงไป หลายๆสายหลายครูบาอาจารย์หลายแนวทางมากนะครับ จน บางครั้งก็โจมตีซึ่งกันและกันนะครับ กลุ่มหนึ่งก็บอกว่า อีกกลุ่มหนึ่งเล่นแบบนั้นเก๊ อีกกลุ่มหนึ่งก็ว่าให้กลุ่มนั้นก็เก๊นะครับ เล่นไปไปมาๆก็เล่นกลุ่มใครกลุ่มมันก็ มันเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดานะครับผลสุดท้ายก็อยู่ที่ชอบใครชอบมันนั่นแหละครับชอบใครชอบมัน เกิดไม่ทันกันสักคนแล้วก็มานั่งเถียงกันให้เสียเวลานะครับชอบแบบไหนก็เล่นแบบนั้นชอบ แบบไหนแต่ละคนย่อมมีความคิดของตัวเองอยู่แล้วนะครับเล่น แต่ละคนก็มีหลักพิจารณาของตัวเองอยู่แล้วนะครับดูความเก่าดูอะไรหลายๆอย่างนะครับ วันนี้ก็เอาเจดีย์นะครับพิมพ์นี้เป็นพิมพ์เจดีย์โยพิมพ์หนึ่งนะครับที่ มีในตำรานะครับมีในตำรานะครับลองมาส่องเนื้อกันดูนะครับว่าเนื้อหาจะเป็นแบบไหนนะครับ องค์นี้มวลสารนะครับจะ ชัดมากนะครับมี มวลสาร กากดำก็มีให้เห็นเม็ดแดงแดงก็มีให้เห็นนะเนื้อค่อนข้างจะละเอียดนะครับองค์นี้นะครับ พื้นผิวผ้าก็จะเหี่ยวย่นนะครับ บางบางช่วงก็จะตึงนะครับตึงก็คือธรรมชาตินะครับ แต่ละองค์นี่มีไม่เหมือนกันนะฮะ ผิวพระแต่ละองค์ก็ไม่เหมือนกันนะครับ มีจุดต่างจุด เหมือนไปอย่างละนิดละหน่อยนะครับ นี่คือเสน่ห์ของพระสมเด็จจริงๆนะครับเล่นไม่เบื่อเล่นพระสมเด็จเนี่ยแต่ละองค์จะไม่เหมือนกันนะครับ อย่างมากก็แค่คลับคล้ายคลับคานะครับนี่ลองดูนะครับความคมของฐานนะครับ พิมพ์เจดีย์นี่จะดูง่ายนะครับดูฐานฐาน ฐานตรง ตรงเนี้ยนะครับส่วนมากจะเชิดขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ จะเชิดขึ้นเหมือนหัวเรือนะฮะ ครับ มีติ่งแหลมเข้ามานะครับแขน พิมพ์เจดีย์เนี่ย แขนจะล่ำแล้วก็จะมาช่วงต้น เขาเรียกว่าอะไรมือเนาะอันนี้ต้นแขนช่วงเนี้ยจะเล็กๆลงนะฮะและจะโยโย่นะจะโยโย่พิมพ์เนี้ยเป็นพิมพ์เจดีย์เอียงหรือว่าเจดีย์โยบางคนก็ ก็เรียกว่าเจดีย์โยนะครับเกศก็จะป่องหน่อยหนึ่งความจริงมันเป็นพิมพ์ตรงๆแหละแต่ว่าอาจจะอยู่เกิดจากการ ถอดพิมพ์หรือว่าการเก็บการจับอะไรเนี้ยมันทำให้ภาพบิดเบี้ยวไปทั่วได้นะครับแต่ก็ยังเข้าโครงไว้เหมือนเดิมนะฮะเนี่ยนะครับเม็ดมวลสารนะครับเม็ดมวลสารมีให้เห็นนะฮะ ขอบก็ปิ นะฮะยุบย่นนะครับเป็นแอ่งอยู่ตรงกลางนะฮะ ทีนี้ก็ด้านหลังนะครับด้านหลังเรียบนะครับมีรอยหินขูดนะครับบางคนเขาก็เรียกว่ารอยปูไต่นะขนาดรอยแบบนี้นะแต่ละสำนักยังเรียกไม่เหมือนกันนะฮะแล้วเราจะเอาหาข้อสรุปอะไรนะฮะ นอกจากว่าความเก่าเรามาดูความเก่าของเนื้อนะครับ เล่นแค่ชอบนะครับเล่นแค่ชอบ นี่ดูเนื้อนะครับดูเนื้อผมก็เอามาขยายเนื้อให้ท่านชม นี่ครับเนื้อท่านจะ เหมือนหินอ่อนนะครับเหมือนหินอ่อนนุ่มเงา แต่แต่ในในการมองเราเนี่ยเหมือนจะนุ่มเหมือนจะมีความเงาสว่างแต่จริงๆแล้วพระท่านมีความแข็งนะมีความแข็ง นะดูเม็ดมวลสารนะครับ การยุบของเนื้อพระย่นของ เป็นหลุมเป็นบ่อในรอยคูดของหินหรือพวกมวลสารที่เป็นก้อนนะนะฮะ ถูกกดถูกปาดให้เรียบก็จะเกิดการคูดได้นะครับ เนี่ยมวลสารเนื้อมวลสารนะครับ อุ้ย โทษทีฮะ ก็แก่งขนาดไหนลองลองกระเทาะกับเหรียญนะฮะ ดูดังกิ้งๆเลยนะ พระแก่งนะ พระเกนี่ก็จะมีน้ำหนักเบานะครับถ้าผมเห็นพระแข้งเก่า ก็หลายองค์ ก็เยอะนะครับ จะเห็นจะแยกออกนะครับเพราะว่าความเงาของพระนี่จะต่างกันนะครับถ้าพระที่ทำขึ้นมาเลียนแบบเนี่ยความเงาของท่านจะเงาแห้งๆนะเงาไม่นุ่มตานะครับเราดูเราดูนี่เราจะรู้เลยถ้าเราเห็นพระบ่อยๆเราจะรู้เลย คือมันเหมือนเขาเอาไปเคลือบแลกเกอร์หรือว่าเอา อะไรน้ำยาอะไรทาไว้ให้มันเงามันแห้งนะฮะแต่แต่ถ้าเราดูดีๆแล้วมันจะเป็นเหมือนฟิล์มบางๆนะครับแต่ถ้าพระที่มันแข็งแข็งจริงๆ จากธรรมชาติอ่ะ เราจะดูรู้นะคือมันจะไม่ไม่ ไม่เงามากแล้วก็ไม่แห้งมากนะเราจะดูรู้เลยมันจะมีความนุ่มตานะฮะนุ่มตา มีความเหี่ยวในตัวมีความย่นนะครับนุ่มตาเหี่ยว ง่ายๆนะครับพระสมเด็จวัดระฆังนะครับไม่ดูไม่ยากนะครับ แค่บางทีเราไม่ได้เจอพระเก่าสมมุติว่าเอาพระเก่าสัก หนึ่งองค์แล้วก็มาวางไว้ในรวมๆกับพระทั่วไปสักสิบองค์นะทุกคนแยกได้อยู่แล้วนะครับ ไม่มีใคร เก่งกว่าใครไม่มีใคร ด้อยกว่าใครหรอกครับทุกคนแค่โอกาสในการเจอต่างกันแค่นั้นเองครับแต่ แต่ผมเชื่อว่านะครับถ้าทุกคน ได้เจอนะครับทุกคนได้เจอได้ พบพระองค์เดียวกันนะครับ ทุกคนสามารถแยกออกได้เลยนะฮะอันไหนเก่าอันไหนไม่เก่านะครับ คนเล่นพระจริงๆเก่งๆจริงๆเขาเขาก็ไม่ได้ไปไล่ติไล่ทักไล่ท้วงพระอะไรใครด้วยนะครับเขา เขาเห็นเขาเก่งจริงก็เหมือนคมในฝักนะครับบางคนเขาคมในฝัก เล่นก็ เห็นเขาแท้เขาก็เก็บไว้ถึงเวลา ใช่สำหรับ การซื้อขายมันก็มีนะครับ แต่บางคนนี่ก็อยากเก่งอยากเก่งด้วยการ เที่ยวสวดพระคนอื่นนะคือ พยายามเก่งนะครับแต่มันไม่ได้เก่งนะครับคนเก่งๆบางทีเขาก็จะเงียบๆนะฮะหลายหลายครูบาอาจารย์หลายอะไรที่เราไม่รู้จักนะเล่นพระนักสะสมพระเก่าๆเก่งๆก็เยอะนะครับไม่ใช่มีแค่ เซียนที่เรารู้จักกันไม่ กี่สิบคนนะครับ คนที่เขาไม่ออกตัวนะครับแต่เขาสะสมเขาเล่นมาเขารู้อะไรเยอะก็มีนะครับเพราะฉะนั้นนะครับอย่าอย่าไปคิดว่า สิ่งที่เราเห็นนะครับสิ่งที่เราได้ยินมานะครับ จะแท้ไปซะทุกอย่างเราก็ต้องพิจารณาด้วยสติด้วยความคิดของเราประกอบไปด้วยนะครับว่า อันไหนมันควรจะเป็นไหนไม่ควรจะเป็นนะครับ นะครับ เล่น เล่นด้วยตาด้วยความคิดของเราดีที่สุดนะครับเก๊ก็คือเก๊แท้ก็คือแท้นะครับ คนอื่นมาว่าเก๊คน เราก็ไปเชื่อเขานะทั้งที่แบบเราก็ไม่รู้ว่าคนที่เขามาทักพระเรานั้นเก่งกว่าเราไหม หรือว่าแค่งูงูปลาปลาไปจำตำรามาท่องอย่างเงี้ยนะฮะมันก็มีหลากหลายนะครับมีหลากหลาย ก็ชอบแบบไหนก็เล่นแบบนั้นนะครับเล่น หลักร้อยหลักพันหลักหมื่นก็ไม่ได้หลายสิบหลายล้านก็ฮะอันไหนชอบก็เก็บไว้นะครับเก็บไว้ พระพุทธ พระธรรมพระสงฆ์ นะครับพระสมเด็จวัดระฆังนี้มีใช้กัน เยอะนะครับแล้วคน สะสมกันเยอะเล่นไม่เหมือนกันนะครับเล่นไม่เหมือนกัน ก็ท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับมี แต่ความสุขความเจริญนะครับคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะครับไม่เจ็บไม่จนนะครับพา พ้นอุปสรรคต่างๆให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากโควิดนะครับ สิ่งดีๆสิ่งที่เป็นมงคลก็ขอให้ไปสู่ ทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ